คู่รักตระกูลดังปลื้มได้รับพระราชทานดอกไม้เยี่ยมจากพระเทพรัตนราชสุดา ปลื้มปิติกันทั้งครอบครัวเมื่อล่าสุดเสดอลล่าสามีของคุณหญิงแมงมุม ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดประทับใจได้รับพระราชทานดอกไม้จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยโพสต์นี้ได้เขียนข้อความว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระราชทานดอกไม้มาให้แมงมุม มรว ศรีคำรุ้งยุคนรัตตกุลในโอกาสที่ป่วยและรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ความปลาบปลื้มและปีตินี้มรวศรีคำรุ้งพร้อมทั้งครอบครัวจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าจนตลอดชีวิต